สวัสดีทุกคนกันด้วยครับผมวันนี้เราเข้าสู่ Earth Lifestyle Channel นะครับ วันนี้นะครับมาเล่นเป็น Tachi นะครับในเกม RoV นะครับ ก็เป็นเกมที่ ไม่ได้เล่นป่านะครับ รอบนี้จะมาเล่นเป็น offlane นะครับ อีกทีมเขาเลือกตัวแปลกๆเนาะมากางก้าป่านะครับ คือตอนแรกเนี่ยตอนที่เขา pick ตัวเนี่ย นึกว่าจะเป็นเวเลสป่านะครับกลายเป็น <laughs> คืออย่างนั้นก็ทิวเลนป่าก็ make sense นะอยู่ดีๆมากางก้านะครับ เออนะ มาดูกันนะครับผมทีมนี้นะครับของผมก็ ป่าเป็นนาคอสนะครับ กดโซโล่เหมือนเดิมนะครับผม ช่วงนี้ก็มีการปรับ patch แล้วนะครับ แต่ว่าของผมยังไม่ได้ปรับ patch เลยนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นคลิปเก่านั่นเองนะครับแต่จะลงให้ดูเรื่อยๆ นะ
Welcome to Arena of Valor.
อ่ะเริ่มเกมครับ ไม่มีอะไรมากครับผมไปเลนที่ ไม่มี
Pay attention to Slayer Lane.
มังกรเล็ก นะครับแต่งงว่าทอนมาทำไม เอ้าอะไร <laughs> คือไม่เข้าใจทำไมทอนไม่อยู่เลนมังกรเล็กอ่ะ
The blowing wind and the falling blossoms are their silent song.
เออแล้วแบบมันก็ยืนแบบมัน ถูกด้วยนะ เออผมก็ไปให้ก็ได้นะครับ ก็เลยงงๆว่าสรุปแล้ว โอเค มันผิดนะ ไม่ใช่ไม่ใช่เรานะ เนี่ยเห็นไหมโตโร่โตโร่ยังขึ้นมาบนเลยนะครับ เพราะงั้นก็เลยงงว่าทอนนี่มันยังไงของมัน ก็พอเป็นแบบนี้ผมก็มาสองหนึ่งเลยนะครับ เจอ เรานี่แหละสองนะ ก็มาเจอเป็นไวโอไวโอไวโอนะครับนะก็ กดดันกันไปนะครับ แน่นอนว่าเราถ้าเข้าถึงตัวเนี่ย เรากดดัน
Like a river in spring,
พวกตัว carry ได้ดีกว่าอยู่แล้วนะครับ
reflecting the moonlight.
เพราะเราเป็น fighter ยังไงล่ะ แล้วยังไงอ่ะ เข้ามาก็โดนสะบัดดาบไปดิ ก็ ตีตีไปก่อนทิวเลน เดี๋ยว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 มาได้ไงเนี่ย อ๋อเออเนาะมันเคลียร์เลนกลางมันก็ต้องมาสิเนาะ โอ้ยไปโดนสายฟ้าด้วยแล้วตัดไปจังหวะนี้ครับ อือหือยังไง ยังไง คือจะบอกว่าผมไม่ได้เล่นเป็น main Tachi นะครับเพิ่งหัดเล่น
The blowing wind and the falling blossoms are their silent song.
นะ ตั้งแต่ ได้ ได้ตัวละคร มานี่ก็คือไม่ได้เล่นเลยนะครับ เนี่ยเพิ่งได้เล่นไม่กี่เกมเองนะครับ ก็อาจจะขัดใจ เพื่อนๆที่เป็นสาย main Tachi กันนะครับ เพราะงั้นเกมนี้เนี่ย ก็มารอดูแล้วกันว่าผมจะเล่นได้หรือเปล่านะครับ แต่ผมบอกได้เลยว่า นี่แหละตัวพลิกเกมนะครับ ชั้นดีเลยแล้วก็ตัดไวโอไปหนึ่งทีครับ เอ้ยสอง stack แล้ว เก็บสี่เมื่อกี้นี่คือไวโอตายแน่และยังอึดนะครับ เกมนี้ก็ผมเอา พลังแฝงมาเป็น Explosive Shield นะครับ แล้วก็พลังแฝงรองเป็น Recovery Plus กับ Gunslinger นะครับ Explosive Shield นี่คือผมเอาอันนี้ด้วยนะ เข้าใต้ป้อมและอึดขึ้นนะครับ เห็นไหมเวลาเราอยู่ข้างป้อมมันจะมีสัญลักษณ์เป็น Tower ขึ้นมา
The sound of the waves is
นะครับ ก็เวเลสขึ้นมาบนแล้วนะครับ
sword as it pierces your soul.
อันนี้เวเลสเวเลส roam แน่เลยอ่ะ ใช่ใช่เวเลส roam ตึมนะครับด้านบนทีมเรา
An ally has been defeated.
ก็ ไปด้านล่างสินะครับทีมเราก็ดูเดือดกันมากโตโร่ก็ไปอยู่กับทอนแล้วนะครับ แต่ก็ยังคงมีคำถามในใจว่า ทอนเล่นอะไรของมันวะเนี่ย แล้วอย่างนี้ก็โดดสับ ulti ไปเลยครับผมเรียบร้อยครับทำ damage ได้เพื่อนไป ปึ๊บเอาลืมกด skill หนึ่ง <laughs> เข้าไปลืมกด skill หนึ่งอ่ะเดินตามอยู่แบบคือเมื่อกี้ไวโอน่าจะแบบรู้สึกแบบเฮ้ยกูจะโดนตัดแล้วแน่เลยสรุปนะครับ ไอ้ Tachi ตัวนี้ยังไม่ได้กดท่าหนึ่งเลยนะครับคือที่จริงเวลาปลดผนึกแล้วกดท่าหนึ่งเลยนะครับมันจะได้ cooldown ตอน cooldown มันจะเสร็จพอดีตอนที่เราเออโดนจับตาย โอ้ล็อกซี่ล็อกซี่โกงนะจริงๆอะล็อกซี่นี่คือเป็นตัวจับตายดีมากเลยตอนแรกก็นึกว่ามันไม่มี ulti ไงเออนะครับไม่เป็นไร นะครับมาเริ่มกันใหม่ครับผม
The waves,
ตอนนี้ score kill ทีมผมก็ตามจัดๆเลยนะ
the clouds, the wind, they call to me.
นาคอสนานาคอส ไปทำอะไรตรงนั้นวะน่ะ เฮ้ยโดนด้วยยิดเคเวเลสตัวนี้เอาเรื่องจัด
Those who love
เอาวะ
Enemy has been defeated.
โอ้โหทอน kill อีกแล้ว
by the waves.
เฮ้ยเอสทรงดีเว้ย ให้ทอนได้ kill บ่อยๆนี่คือ สบายเลยนะทอนแบกท้ายเกมโคตรดีเลย เอื้อโดนนับหนึ่ง โดนเริ่มต้นใหม่ ไม่ใช่ เอาตัดไปครับผมเดี๋ยวประสิทธิ์ชิวระเบิดนะครับยังอึดเลย Tachi เนี่ยนะครับ แต่ว่าโดนตัดเลือดบ่อยๆก็ไม่ดีอ่ะ แล้วก็ตัดไปจังหวะนี้ก็ออกมาเลยครับ
Like a river in spring,
ไวโอขึ้นมา
reflecting the moonlight.
ยังไงโตโร่แล้วก็เฮ้ยมาได้ไงเนี่ย เยอะชาร์จ skill หนึ่งไปแล้วยังไงแล้วยังไงเวเลสเวเลส
An ally has been defeated.
เอาแต่เพื่อนเรา ตายเอากำถอยสิครับรออะไรล่ะ ข้างบนนี้ไวโอมัน ไม่ใช่สิต้องบอกมากังก้านี่มันสิงอยู่ข้างบนไม่ไปไหนเลยนะเนี่ย เลเวเลสอยู่แน่เลย นี่แบบเลือดเท่านี้เวเลสกระโดดแบบ วีนอมมานี่คือตายได้เลยนะ safe safe นะครับเวลาเจอเวเลสเนาะ
I am the sword of this island and its shield.
ก็กลับบ้านก่อนครับผม โอ้โหแล้วแลนก็เพิ่งจะมานะสุดยอด ไม่เป็นไรครับชิวๆไปครับผมเกมนี้ฮะ เล่น offlane นี่คือแบบอารมณ์เหมือนเล่นหมากรุกเลยนะ ค่อยๆเดินค่อยๆเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
The blowing wind and the falling blossoms are this island's song.
อ่ะฝั่งของเขาก็เดินแพ็กสามกันนะแล้วประเด็นคือไวโอมันก็ไม่สลับกับล็อกซี่ด้วยนะ เอออีกทีมนึงก็ใช้ได้เหมือนกันนะ คือที่จริงต้องเป็นเราสลับเปล่าวะเออ ก็มาช่วยนาคอสเอา object นะครับ ก็เหมือนที่บอกไปในคลิปที่แล้วเลยนะครับ ที่เล่นคีล่าเนาะก็คือว่า Tachi เนี่ยมันเป็น หนึ่งในตัวที่เอา objective แล้วคือสบายใจได้เลยว่ามันไม่ตายแน่นอนนะ คือใครเล่น Tachi แล้วไปเอา object ไอไปเอามังกร Abyssal ไปเอา Dark แล้วตายนี่คือแสดงว่าไม่ไม่ไม่น่าจะเข้าใจตัว Tachi เลยนะ เก็บสี่ stack ปุ๊บนะครับ เปิดผนึกดาบ คือมันเปิดได้ตลอดเวลาเลยนะ
Sword of the Silent
นะครับเพราะฉะนั้น
and its shield.
คือ <laughs> เล่น Tachi นี้มันไม่ควรไปตายกับ objective นะ โอเค ก็ตีป้อมไปครับ เน้นป้อม เน้นป้อม เออ
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
เกตเวเลสยังไง เวเลสยังไง ตีไปหนึ่ง ตีไปสอง ตีสาม ตีสี่ แล้วได้มาหนึ่ง kill ปุ๊บ ยังไงถอยครับผม flicker ฮะ ulti ไม่ได้ เออ ไม่เอา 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 ตายแน่นอน ดูทรง เอ้า แล้วนาคอสรับกรรม <laughs> แต่มันก็ตายด้วย เออ มวยมาไถ แล้วทอนยังไง อ๋อ ฟาร์ม buff แดงก่อนครับพี่ เยี่ยมน้องเยี่ยม เยี่ยมไปเลย ไอ้ทอน และโตโร่นี่คือสับร้อยเมตรจากเลนล่างขึ้นเลนบน ขึ้นมาเพื่อเคลียร์ creep กันป้อม และดูความทุ่มเทของเขา เย็ดเก้เอาว่า เฮ้ยตายไหม อย่าตายนะลูก skill สองมาต้องกดนะ ไม่กดนี่ตายเลยนะ เอ้ยโตโร่ไม่ตายว่ะ
They call to me.
<laughs> ลุ้นลุ้นจัดเลยนะ โตโร่เล่นดีนะครับ เกมนี้นะ แต่ทอนนี่คือ ถ้าจะเล่นแบบนี้นะ ไปเล่นป่าเถอะ เอาจริง ทอนกดป่าอย่ากด carry เลย นะเขาบวกกันจะตายอยู่แล้ว
Fall under the fanged sword.
แต่มันก็เอาแล้วป้อมแตกครับ แล้วผมเจอเอาแล้วไวโอมา อือเป็นไงล่ะดาบตัดภูผา นะครับ อืมเรียบร้อยเก็บสองครับ เออนาคอส double kill เอาว่ะ ป่าก็รวย carry ก็รวยนะ offlane อย่างเราก็ สบายครับเออเขาได้มี damage ไปเล่นนะจังหวะเราแยกนั้นอะไรอย่างนี้นะ เอาแล้วทอนมันมาบนแล้ว โอเค โอเค โลบอกไม่ให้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  จะใช้เอง
Fallen blossoms.
แล้วยังไง ทิวเลนยังไง เอ้ยมี stack Thunderclap มันแรงนะ อย่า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 ไปคิดว่ามันเบานะ ต่อให้มันไม่ได้เล่นป่าก็เถอะ โอเคครับ ดัน creep ต่อ เลนล่างยังไง นาคอสกับล็อกซี่มันเอาไม่ลงอยู่แล้วแหละ นาคอสอะ อ๋อ นาคอสไปตัด creep เอ้ย เอาเรื่องว่ะ
Sword will be swallowed by the waves.
แล้วจังหวะนี้ยังไง ปึ๊บ มาตัดทางเวเลสนะครับ งงไหมทำไมไม่ตัดไปทางไอตัวทิวเลนใช่ไหมครับ เพราะว่า เรามีแรดอยู่ไง เออ เผื่อแรดจะกระโดดไถฟิกโยกอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วยังไงเฮ้ยโดนสาดความอร่อยมาหนึ่ง stack ดันบนต่อครับผม อุ้ยอุ้ยอุ้ยทิวเลนวะ เออโดนแน่นอน เอ้ย Thunderbird ไม่ตายรอดแล้วจ้า คือที่จริงจังหวะมัน Thunderbird เมื่อกี้เรากด ulti ก็ได้นะครับเพราะว่า ตอนที่กด ulti เราเหมือนจะไปอยู่อีกมิติหนึ่งอะอารมณ์เหมือนคีล่าตอนกด skill สองนะครับประมาณนั้นเลยนะ แต่นี่ผมผมลองรับดูไง <laughs> ไม่ควรทำตามนะครับ
The blowing wind
นั่นถ้าเกิดมา เล่นป่านะตายแล้ว
and the falling blossoms are this island's song.
เมื่อกี้นะครับ แปดนาทีอย่างเงี้ย damage จัดแล้วนะทิวเลนอะถ้าเป็นทิวเลนป่านะ อันนี้บอกว่าเป็นทิวเลน mage นะก็เลยแบบลองสักหน่อย โอเคนะครับกลับมาดันบนกันต่อครับผม เลนล่างอยู่สี่นะครับแล้วเขามาลุมมาตุ้มกัน
I am the sword of
ยังไง โอ้ยสบายแล้วนะเห็นไหมนะครับทีมนี้เกมนี้ให้เพื่อนแบกครับผมเราโอ้ยเก็บสี่เลยว่า เกมนี้ผมก็ทำหน้าที่ offlane ที่ดีครับดันไป นะครับ ให้ฝ่ายตรงข้ามมัน ลกๆนะเออ ก็ตีป้อมอีกครับผม เออนะขอช่วยตีก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับแล้วจังหวะนี้ไวโอยังไงอุ้ยฟิกโอ้ยโอฟิกเลยวะ <laughs> สุดยอด ยังไงถ้าไวโอมานี่เอาเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไวโอลองเชิงว่ะ โอ้ยมีสองตัว แล้วว่ะ
I am the sword of this island
ยังไงดี
and its shield.
ก็แล้วตัวมันไหลนะ <laughs> ทำไมตัวมันไหลอย่างนั้นวะนะแล้วก็เข้าไปครับผมตัดดาบคลิปเบเกอร์ครับคลิปเบเกอร์คลิปเบเกอร์แล้วก็หมุนเอาทิวเลนไปแล้วเออตายไปนะครับ
The heavens.
เขาเรียกว่าทำ space ให้เพื่อน ใช่ไหม เห็นไหมนาคอสได้ dark เลยเออเห็นไหม นี่เห็นไหมมันเป็นการทำ space นะครับเห็นไหม offlane ใช่ไหมอย่างเราได้ mage มาตัวหนึ่งด้วยใช่ไหมเออแล้วก็ทีมเราได้ dark เป็นไงคุ้มเออ เอาแล้วมากาก้ามไปได้ไอ้นุมาได้ไงวะนะ ไปได้เอพิโซดากอนโอ้โหโอ้โหโอ้โหเถียงกับนาคอสนาคอสเถียงไม่ได้แล้วนะ
The clouds, the wind,
โอเคครับเกิดใหม่มาครับผม ยังไงดี มาเติมเพื่อนก่อนแล้วกันนะครับ เอาวะรวมห้าครั้งแรก
Like a river in spring, reflecting the moonlight.
เฮ้ยทิวเลนทิวเลนโดนยกแล้วคลิปเบเกอร์ไปปุ๊บตัด skill หนึ่ง ตุ้มดูมากังก้าโอ้โหโคตรแรงอะทาจิแล้วยังไงเวเลสยังไงไม่กลัวหรอกเว้ยเออเออทิวเลนแมวแมวแมว assist ไปห้าครับผม คือตอนแรกจะเอาวีคมานะ แต่ว่าแบบเออเอา flicker ดีกว่านะครับ เพราะว่าคือผมไม่มั่นใจฝีมือตัวเองนะ เพราะว่าไม่ไม่ค่อยได้
I am the sword of the silent and its shield.
เล่น Tachi นะครับ คือบางคนนี่เอาวีคมาเลยใช่ไหม ก็ยืนแบบ Tachi ที่เอาวีคมาโคตรอึดโคตรแข็งเลย แล้วมี Explosive Shield อีกก็คือแบบถึกจัดเลยนะ เออนะครับ
The sound of the waves is the dragon's song.
นะก็ดูทรงแล้วไว โอมาเคลียร์นะ ก็เดินลงมาตีนกตีไม้กันไปนะครับ อันนี้ผมเล่นเป็นสายฟอสเคปแล้วก็ดาบตัดเลือดนะครับ เเพราะว่าเราเป็น offlane ใช่ไหมนะครับอ๋อมันก็ต้องเจอกับ ตัวดูดเลือดอะไรประมาณนี้ถูกไหมแต่พอดีว่าเกมเนี้ยมัน
I am the sword of the silent and its shield.
<laughs> มันไม่ได้เจอนะ เออ แล้วเวเลสยังไง โอ้โหวีนอมเปิดเลยเหรอ เอาเรื่อง เอาเรื่อง เอาเว้ยเออ เอาดิ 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 ทอนเรารวยนะเว้ย เอาดิ มาดิ มาดิ <laughs> โอ้โหไวโอยิงโคตรเจ็บ ไม่เป็นไร กลับมาดัน creep ต่อครับ บอกเลยว่าอันไหนใครก็ได้ แล้วเวเลสยังไง เวเลสมาไหมเฮ้ยเหี้ย
You have been defeated.
ฉันกำลังขอร้องอ่อนวอนเถอะยาไปคุกเข่าเลยอ่ะ ให้ตายเถอะ นี่มันบันเทิงเกินไปแล้วนะ โอ้เวเลสเอาเรื่องนะ ที่จริงเวเลสตัวนี้น่าไปป่ามากอ่ะ มันมันไม่น่าให้มากังก้าป่าแล้ว เวเลสเก่งมากอ่ะ แล้วก็ยิงไปครับผม เมื่อไหร่จะแยกดัน wave ให้นะ off อะไรนะ พอ fight เมื่อไหร่จะแยกดัน wave ให้นะ อ๋อ หมายถึงว่าถ้าเรา fight อ่ะ เดี๋ยวนาคอสจะแยกดันให้ เอาโอเค แปลไทยเป็นไทยก็ <laughs> แล้วยังไงเอาแล้ว ไม่น่ารอดจริงมากังก้า
The wind.
แล้วจังหวะนี้ครับผม ไปเออคิวเมเกอร์ครับผม ดาบปัดภูผาปุ้ม skill สองตาม แล้วยังไง แล้วยังไงคิวเลน มัน ulti โซโล่พลาดแล้วล่ะเฮ้ยไปหนึ่งศพ แล้วยังไง ยังไง ยังไงล็อกซี่อึดนะ อึดเกิน โอ้โห โอ้โห มันโยกอื้อดูสิโอ้เมื่อกี้น่าสไลด์เฉียงขึ้นไปอีก เอาแล้วนาขอทำภารกิจด้วย
Your team has destroyed a tower.
มันเป็นแผนไอ้น้อง มันเป็นแผน เรียบร้อยครับผม <laughs> ล็อกซี่ยังเดินอยู่ตรงป้อมนี้อยู่เลย <laughs> นาคอตีบ้านแตกไปแล้วนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยนะ คือเราเป็นตัวลูกหลอกลูกชนลูกแทงให้เพื่อนนะครับ แต่ก็เป็นตัวที่มี damage เหมือนกันนะ คือ Tachi จะเอาไป roam หรือว่าเอาไปเล่น off แบบนี้ก็ได้เลยนะครับ เอาไปป่ายังได้เลยนะ โอเค ก็เกมนี้ให้ตัวโล่เข้าไปครับอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ อาจจะเล่นขัดใจอ่า main Tachi กันหน่อย แต่ว่ามีประโยชน์แน่นอนนะครับ โอเคไปแล้วครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผมจะเป็นตัวอะไรต่อไปเจอกันนะครับ สวัสดีครับ